มาพบกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ วันนี้มาดูนะเด็กน้อยเล่นน้ำตั้งแต่เช้านะฮะ ดูนะฮะ โอ้อ้วน อ้วนเล่นน้ำแล้วนะฮะ เปลี่ยนกันลงนะ ตอนแรกนาเดีย ต่อไปก็ขนุน อาอ้วนนะฮะ เรียงคิวนะ มีแต่พี่โนนะฮะยังไม่ได้ลงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำให้น้องนะครับ ว่า อะไรมันจะเลอะเทอะขนาดนั้นนาเดีย เฮ้ยเลอะขนาดนี้นะ ดูหน้านางนะฮะ ดู ไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้น้องเจออะไรนะ หรือดื้อนะครับอืม เล่นกันแล้วนะฮะ นาเดีย นาเดีย เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง นี่ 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 ทำอะไรนั่นทำน้องแรงฮะ เอานี่ก็ไม่ยอม กัดน้อง ว้าย ว้าย รอเลยอย่างนี้ ว้าย เดี๋ยวว้าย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  ดูนะฮะเข้าบ้านนะฮะ โดนผมเปี้ยไปนะครับ นาเดียกัดอ้วนอีกแล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้ อืมอืมขาวไปหมดอืม เล่นใช่ไหมไอ้ฮะไม่เข้าบ้านไหม เร็ว ชวนน้องไปเล่นไปเร็ว ดูนะฮะ ได้กลิ่นปลานะครับ อาอ้วนก็ไม่ยอมนะฮะ ดูนะเละหมดนะฮะ
นี่สำหรับมนุษย์
อะไรครับ อะไรฮะ พี่นวลจะทำอะไรครับ เฮ้ย อาอ้วนดูนะฮะ โอ้ยมองหมดเลย มันตัวอะไรกันเนี่ยหืม เปิดหมดแล้วนะ <laughs> นาเดีย นาเดียทำอะไรหนูฮะ นาเดียทำอะไรคะ โอ้ย หูเจ็บบ่ลูกฮะ เฮ้ย โอ้ย มันเจ็บนี่เฮ้ย เดี๋ยวไปใกล้พี่เขาทีนี้เนี่ย ฮะ เราต้องตีนะฮะ เพราะว่าต้องให้น้อง อยู่ในโอวาทนะฮะ ถ้าไม่ตีเราก็ จะเอาน้องไม่อยู่นะครับ ทำน้องแบบนี้บ่อยๆนะครับ นาเดีย อาอ้วน โอ้ย น่าสงสาร น่าสงสารจังเลย โอ้ย เพิ่ง ดูพี่โนนะฮะ พี่โนทำงานช่วยให้บ่ฮะ วะ เฮ้ย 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 นี่ ดูนะฮะ วันนี้อากาศร้อนนะฮะ อีกสักพักก็พาน้องเข้าบ้านนะฮะ ปล่อยให้เว้นก่อนนะฮะ ก่อนที่เขา จะทำธุระแล้วก็เอาน้องเข้าบ้านนะฮะ ก็ให้น้อง วิ่งก่อน รู้แม่เขาตื่นหรือยังนะฮะ เอ้ย ไอ้เนยเอ้ยร้อนไหมร้อนไหม โอ้ย ขี้ร้อนแท้เนอะฮะ ยิ้มรอเลย ตุ้ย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  โอ้โห เฮ้ย ไอ้ลิ้นมาหน่อยลิ้นพี่ลิ้นใคร หืม
ต้นมาลงนางขี้
หมอเนี่ย ที่นั่งนะฮะจิบกาแฟ
อันนี้เป็นยังไง
เอาจะกินอีกแล้วเหรอ
อ่ะเมื่อกี้กินวิตามิน
ใช่ไหม
อันนี้ดีไหมบริเวณแบบนี้
ดี
แล้ว มันจะทำเราจะทำมันกว้างกว่านิดนึงหรือเปล่า สมมติว่า
เราต้องเอาอันนี้ออก
หมายถึง
ไม้ข้างหน้า
โอ้อันนั้นผมทำได้ เออเป็น ลุงสินที่ทำไม้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามัน มันใช้ได้แต่ บางอันไม่ได้
กันเด็กๆไว้
ใช่ เพราะว่า ผมทำถนนที่นี่ด้วยเดินทางเพราะว่าถ้ามีใครนั่งที่นี่ก็เดินที่นี่
สวัสดีครับ
แล้วอันนี้ลุงซีใช้สำหรับอะไร
ใส่น้ำไง ก็มันมีแบบนี้อยู่
แต่ซื้อถ้า
เป็นใบใบละร้อย
เออใช่
ประมาณนี้แหละที่ลุงศรีซื้อมา
อ๋อผมคิดตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่ขยะ
ไม่ ลุงเฟส
อันนี้ของลุงซี
คิดอะไรได้ <laughs>
อันนี้ของลุงซี
ถังใส่น้ำมันของลุงศรี
อ๋อใช่ค่ะ
มันว่าจะมาทำที่นั่งไง
คิดว่าเป็นขยะ
เอาแล้วอยู่คิดว่าจะเอาไปทำอะไร
ก็จะจะทำเป็นโต๊ะ วินเทจ โต๊ะวินเทจ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะช่องบ่าวซ่อน
คลาสสิกโบราณ
ชาแนลนะก็ขอตัวไปก่อนนะสวัสดีครับ
ทำไมเด็กมอมแมมเช่นนี้